ก็สวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอล เค วาย ดี นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Legends of Runeterra เป็นเกมใหม่จากค่าย Riot นะครับ เป็นเกมการ์ดนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมานำเสนอ deck ที่ไม่ต้องใช้ฮีโร่ไม่ต้องใช้แชมเปี้ยน นะครับ เป็น deck aggro นะครับ deck aggro ก็คือ deck เน้นจบไวนะครับ รู้สึกว่า deck นี้เนี่ยจะใช้ประมาณ ห้าพันสอง หรือ ห้าพันเจ็ดร้อย นี่แหละครับ ชาร์ตนะครับ ลาเรามาดู deck กันเลยครับ ส่วนประกอบของ deck ก็จะมีอ่า น็อกเซียน นะน็อกซัตนะน็อกซัต น็อกเซียนนี่แหละนะ กับอะไรเนี่ย พิวโทเวอร์ น็อกซัตมีสามสิบสามใบนะครับ แล้วพิวโทเวอร์มีเจ็ดใบนะครับ ส่วน โค้ด deck เนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้ description นะครับ เราก็จะเอาไอ้ deck เนี่ยแหละ deck ที่ไม่มีแชมเปี้ยนเนี่ยครับไปลง rank กันนะ ตอนนี้ผมก็โกสามแล้วนะครับ เล่น deck นี้นะ ตัดเข้าเกมกันไปเลย deck นี้อาจจะแพ้ทางพวก control นะครับ control จ๋าๆเลย โอเคครับ เวลาดับดับการ์ดนะครับ เราก็เน้นค่าไล่หนึ่งก่อนนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ย เราต้อง จบเกมให้ไวที่สุดนะครับ
Where's my axe?
เอาลงตัวนี้ไปเลยฮะ สามสอง เอามาตีหน้ามัน ถ้าการ์ดเราไม่ขึ้นมือเราก็มีโอกาสแพ้สูงครับ deck นี้ เพราะว่ามันไม่มีแชมเปี้ยนนะครับ มันแบบเน้นจบ
Lady Elise,
เน้นจบไวนะครับ
where are you?
ตีเลยครับ เดี๋ยวมันเอามาบล็อกแน่นอนครับ
Please, I have connections!
โอเค พอ turn ต่อไปเราก็จะลงตัวนี้นะครับ
I pull the strings.
ปล่อยแมงมุมตีหน้าครับ เราไม่สนใจ โอเคครับ พอ turn ของเราเนี่ย ว่าจะลงตัวนี้เพิ่มนะ ว่าได้มา
In a second.
จวดแล้วได้ก็ลงเลย สาม mana ของเขาเนี่ยเขาได้เป็นลง minion สักตัวหนึ่งครับ อาจจะเป็นแมงมุม stun นะ เรายังตี Nexus มันไม่ได้เลยเนี่ย สาม turn ละ คิดหนักแล้วครับฝั่งโน้น โอเคดิวหนึ่งเรียกแมงมุม โอเคครับเราปล่อยครับ
A tribute to the Spider God.
เราต้องปล่อยนะครับ โอเคผมลงอันนี้เลยแมงมุมสองหนึ่ง Fearsome ครับ Fearsome ก็คือ attack ต่ำกว่าสามเนี่ยโจมตีไม่ได้นะแล้วก็รวบตีเลย ครับ
I'll do better this time.
เขาเก็บ elite ไว้แน่เลย อ๋อว่าฝั่งมันบล็อกไม่ได้นะเป็น Fearsome
So young.
ตอนนี้การ์ดเราไม่ขึ้นมือแล้วนะครับเรามีโอกาสแพ้ สูงมาก โอ้ใช้การ์ดนี่
Struggle, they'll enjoy.
ฝั่งเขานี่รู้สึกจะเป็น control นะครับ deck control ซึ่งเราแพ้ทางนะครับ เดี๋ยวเราก็ใกล้จะแพ้แล้วแหละโอเคผมว่าเราแพ้ละเราเล่นตาอื่นเดี๋ยว เราเราเล่นตาอื่นเลยดีกว่า โอ้เราเจอ deck control สอง deck แล้วอ่ะ เราจะเก็บอันนี้ไว้แล้วกันนะครับ เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ โอเคครับผม turn เราเหมือนเดิมครับลงตัวนี้ใบแรก
Won't get past me.
นักรบผู้บล็อกไม่เป็น ไล่สามสอง ไปไล่หนึ่งได้สามสอง โอเคต่อมา ผมเล่นอันนี้นะครับ
First big mission.
Ready for deployment!
โอ้โหตัวนี้มาบล็อกนะฮะ ทาฟใช่ไหม
Okay, ready.
มันจะลด damage ลงหนึ่งนะครับถ้าพลังโจมตีเราน้อยกว่า
Steel protects me!
โอเคมันตีเลยด้วย มันแบบอยากตาย
Got past me.
โอเคครับเรามีการเราน่าจะพอได้อยู่หรือเปล่า
To the field!
ทาฟอีกแล้ว โอเคครับเธอเราผมลงอันนี้แล้วกัน คิมสันคูคูริเตอร์
I have the name. I need the reputation.
เอฟเฟกก็คือเมื่อตัวนี้โดนตีแล้วไม่ตายนะครับมันจะเสก การ์ดตระกูลคิมสันออกมานะครับนี่คือการ์ดตระกูลคิมสันนะครับ โอเค turn ของเรา ผมจะลงตัวนี้แล้วกัน ไม่ไม่เอาลงนี้ดีกว่า
Let's make a deal.
เราจะใช้ mana ให้คุ้ม
My shield is yours! Explosives primed.
Light the fuse.
รวบตีเลยครับ
Stand strong!
Hope this works.
But my friend!
No refund.
คือ Nexus มันเหลือแปดแล้วนะครับ ตอนนี้
Where there is life,
โอ้คราม่าเขามีโอกาสที่จะได้การ์ด
there is hope.
heal นะครับ เขาได้การ์ด heal เราก็จะแพ้เลย
Let me show you what I can do.
ลงตัวนี้นะครับ เอฟเฟกต์ก็คือเมื่อตัวนี้โดนโจมตี แล้วไม่ตายนะครับโดน
I'll turn the tide!
damage แล้วไม่ตายก็ ก็จะทำ สอง damage ใส่ Nexus ฝ่ายตรงข้าม
Come here, darling.
โอเคมัน buff ว่ะ คือครับถ้ามัน buff เราก็จะ ใช้นี้ใส่มันเลยนะครับ เทปใส่เรานี่แหละ ฆ่ามันนะครับ แล้วยิงใส่ Nexus
Oh, this hurts.
อ่ามันก็จะเหลือห้าแล้ว แล้วมันก็จะตีไม่ได้นะครับ เพราะเราเคยเอาตัวไปบล็อกไปแล้ว ต้องภาวนาว่าไม่ใช่การ์ดฮิลนะครับ ไม่งั้นเราก็จะแพ้ เทียบลงใบนี้ เฮ้ยหรือว่าผมตีเลยวะ ถ้าตีเลยมันจะเข้าสอง เหลือสามอ่ะ เดี๋ยวผมตีเลยแล้วกัน ต้องวัดดวงแหละ
Don't mind me.
เฮ้ย ใช้ใบนี้ได้ครับ ผมจะใช้ใบนี้นะครับ ยิงใส่สามสองนะครับ เอฟเฟกต์ของการ์ดใบที่ผมกำลังจะใช้อยู่ก็คือเมื่อใช้แล้ว มอนเอ monster เราไม่ตายเนี่ย เราจะได้การ์ดนั้นขึ้นมือนะครับ โอเค ถ้าเขาไม่มี heal เนี่ย เราน่าจะชนะนะครับ
Peace has its cost.
เข้ามาบล็อกนะ ก็คืออย่าอย่า heal อะครับ ถ้าฝั่งเขา heal ได้ก็คือเราแพ้นะครับ
Demacian steel protects me!
เขาน่าจะมีการ์ดขัดอยู่สักสักใบอะ เขาไม่ใช้นะครับ
Better run!
อ่าเราได้ใบนี้ครับ
Boom.
ก็จะเป็น turn ของเขา เล่นลัก
The sun is shining. We should too.
เราจะลงใบนี้นะครับ
First one's free.
เอฟเฟกต์ก็คือเมื่อลงการ์ดใบนี้นะครับ เราจะเสกอันนี้ออกมา อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ ephemeral นะครับ ephemeral ก็คือเมื่อจบ turn จะตายนะครับ แล้วก็ last burst เนี่ยก็คือจะทำหนึ่ง damage ใส่ทั้งสองฝ่าย Nexus นะครับ เป็นตัวละหนึ่ง damage นะ ก็คือนี่สองนะครับ นี่สองใช่ไหม เราก็จะยิงอันนี้ใส่หนึ่งนะครับ ยิงใส่ Nexus แล้วพอจบ turn เนี่ย ผมกดโอเคปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะชนะเลยนะครับ ถ้ามันไม่ฮิวนะ ชนะเฉยนะ ก็ไม่เฉยหรอกครับผมคำนวณไว้หมดแล้ว ถ้าการมันขึ้นมือก็จะชนะอยู่นะครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมอ่า Legends of Runeterra นะครับสำหรับ deck ที่ไม่ใช้แชมเปี้ยนนะ ก็เล่นไปสองตาครับก็แพ้ตาหนึ่งชนะตาหนึ่งครับ ก็อยู่ที่การ์ดขึ้นมือด้วยนะฮะแต่ผมว่าเอาไปไต่พวกที่ไม่ใช่ rank Gold อ่ะยังได้อยู่นะครับแบบพวกเริ่มเริ่มใหม่ๆอ่ะ iron bronze silver อะไรเงี้ยเล่นได้นะครับ เล่นได้ดีเลยนะ deck นี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเนี่ยที่รับชมนะครับผมไปแล้ว อาจจะพูดวกไปวนมานิดนึงครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวโค้ด deck เนี่ยผมก็จะทิ้งไว้ description เหมือนเดิมนะครับ ลาก่อน